สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับ พี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับ วันนี้ลุงทัศน์มาพบพี่น้องของเราในงวดวันที่ 16 พฤศจิกาครับ และสูตรนี้ที่ลุงทัศน์จะเอามาให้พี่น้องดูก็คือ เลขดับบนทุกหลักตัด7สูตรพี่น้องครับ ผลงานงวดที่ผ่านมาเป็นยังไงครับอันนี้สูตรเดินต่อมาจากงวดที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับ นี่คือชุดที่เดินมาต่อจากงวดที่ผ่านมา ดับไปแล้วคือฝั่งนี้ส่วนเลขที่ไม่ดับคือ0 4 6 8 9พี่น้องครับ มันมาเหลือที่69ถ้าจับเป็นคู่ชุด2ตัวจะถูกเลยครับ แต่นี่เนื่องด้วยผมจับเป็นคู่ชุด3ตัวโต๊ด ก็จะได้มาในรูปนี้เนื่องจากมันเบิ้ลพี่น้องครับ มันเบิ้ลที่6 2ตัวนะมันก็เลยไม่ถูกถ้ามันไม่เบิ้ลเราก็จะถูกครับ โอเคพี่น้องครับแล้วลงเสร็จจากนี้นะครับเลขดับ เมื่อได้เลขดับมันจะเหลือสักกี่ตัวงวดที่ผ่านมาเหลือ5ตัวพี่น้องครับ แล้วถ้ามันเหลือผมจะไปจับชน กับชุดนี้พี่น้องครับเป็นชุดเด่นบนตัด2สูตรชุดน้องเล็ก ที่ผมจับชนกับพี่ใหญ่งวดที่ผ่านมาพี่น้องครับ ตัดแล้วเหลือ6ตัวเดียวผมให้วิ่ง6รูด6ในชุดนี้นะครับ ผมไปที่68ตัวเดียวเลยพี่น้องครับเพราะว่า เลขหลักหน่วยของเรามันได้0กับ8เนาะ มันพลาดไปพี่น้องครับมันออก69นี่คู่ชุดผมให้668กับ168หลักร้อยของเราเป็น6งวดที่ผ่านมาก็เลยจับ6มาชน68ตัวนี้ ซึ่งสูตรนี้2สูตรตัดกันได้ที่6ตัวเดียว ส่วนชุดพี่ใหญ่พลาดไปสูตรหนึ่งครับผมไปชน67 68มันไม่มี9และ คลิปต่อจากชุดน้องและจะเป็นชุดใหญ่นี้นะพี่น้องครับผมจะเอา2ชุดนี้ตัดกันให้ดูอีกรอบหนึ่งผมรับประกันว่าพลาดแล้วผิดแล้วถ้ามันไม่ผิดซ้ำแน่นอน มาครับผมจะพาฟังคำเตือนแล้วมาดูกันว่าดับบนทุกหลักตัด7สูตรงวดนี้มันจะได้เลขอะไร ผมจะไปชนที่หลักร้อยเอาหลักร้อยยืน มาครับฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ลุงทัศน์กำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์พี่น้องครับ มาครับมาดูสูตรเลยทีนี้ ผมจะคำนวณแค่2งวดนะ เพราะพี่น้องเห็นแล้วงวดที่ผ่านมามันจะได้ไม่เสียเวลาเกินไปมันหลายสูตรพี่น้องครับ สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3สูตรที่4สูตรที่5สูตรที่6สูตรที่7อ่ะก็จะครบ7สูตรครับ มา ผมพาคำนวณ1ตุลาครับ ซึ่งมาใช้16ตุลา สูตรที่110หน่วยบนเลยครับ9บวก7ได้16 16บวก8ได้24เท่ากับ4คูณ8บวก8ครับขออภัยครับ บวก8นะ4บวก8เป็น12ดับตัวแรกคือเลข2สูตรที่2ครับแสนหมื่นหน่วยล่างบวก5แสนหมื่นหน่วยล่างบวกด้วย5 8บวก7ได้5 5บวก7ได้2 2บวก5ได้7ตัวที่2ดับคือ7มาครับมาดูตัวที่3หน่วยที่1บวก110หน่วยครั้งที่2แล้วคูณด้วย2แล้วบวกด้วย9หน่วยที่1ครับ มาต่อกันครับเมื่อกี้มีเสียงเพลงพี่น้องครับลุงท่านเลยหยุดไว้เรามาดูสูตรที่3ครับหน่วยครั้งที่1คือ3บวก110หน่วยครั้งที่2 3บวก5เป็น8 8บวก3เป็น1 1บวก2เป็น3แล้วคูณด้วย2 2คูณ3เป็น6 6มาบวก9เป็น15ตัวที่3ที่ดับคือเลข5ขยับมาสูตรที่4ครับ10หน่วยล่างคูณ3บวก5 7บวก7เป็น14คูณ3 3คูณ4เป็น12 12บวก5เป็น17สูตรที่5ครับ10ที่2บวกหน่วยที่3บวกร้อยที่4 10ที่2บวก หน่วยที่3บวกร้อยที่4 3บวก3เป็น6 6บวก6เป็น12 12บวก2เป็น14สูตรที่6 10หน่วยล่างบวก110หน่วยที่4บวก7 7บวก7เป็น14 4บวก6เป็น10 10บวก5เป็น15 5บวก7เป็น22ดับที่เลข2สูตรสุดท้ายเลยพี่น้องครับ ลุงทัศน์ให้ใช้110หน่วยครั้งที่2บวกรหัส2 110หน่วยครั้งที่4ผมบอกว่าอะไรเมื่อกี้110หน่วยที่4 <laughs> ผมบอกพี่น้องว่า110หน่วยที่2เห็นเลข2มันไปแล้วพี่น้องครับปากมันไปก่อนสมองเลย110หน่วยที่4 6บวก5ได้11 11บวก2ได้13 นี่คือตัวเลขที่ดับไปแล้วครับส่วนตัวที่ไม่ดับก็คือตัวนี้0ยังไม่มีครับเราจะได้0 1ยังไม่มี1 2 3 4 5 6 7ไปแล้วก็จะได้8และจะได้9อ่ะ ก็จะเหลืออยู่ที่5ตัวนี้นี่ก็คืองวดที่ผ่านมา0 4 6 8 9และผลที่ออกพี่น้องครับ0 5 9 6 9 6เนื่องจากมันซ้ำมันเบิ้ลที่6เนาะมันก็จะมาถูกที่69ตัวนี้ เสียดายผมไม่ได้จับเป็น2ตัวให้พี่น้อง อ่ะโอเคพี่น้องครับเราจะถูกที่ชุด6 6 9ทีนี้ก็จะมาถึงงวดวันที่16ตุลาพี่น้องครับไปใช้1พฤศจิกามาผมพาคำนวณเลยครับ110หน่วยบนบวก8 6บวก9ได้5 5บวก6เป็น11 11บวก8เป็น19ตัวแรกคือเลข9โอ้โหเลข9ไปแล้ว ตัวแรกเลยเลข9ไปแล้ว แสนหมื่นบวกหน่วยล่างบวก5แสนหมื่นหน่วยล่างบวก5 5บวก1เป็น6 6บวก5เป็น11 1ไปแล้ว หน่วยครั้งที่1บวก110หน่วยครั้งที่2คูณด้วย2บวก9หน่วยที่1 110หน่วยที่2 1บวก5ได้6บวก3ได้9บวก1ได้0 2คูณ0ได้0 0ไปบวกรหัส9ได้9ซ้ำแล้วครับ สูตรที่4ครับ10หน่วยล่างคูณ3บวก5คงที่10หน่วยล่างเป็น6บวก1เป็น7คูณด้วย3 3 7 21 21บวก5เป็น26 6ดับแล้วครับ มาสูตรที่5พี่น้องครับ10ที่2หน่วยที่300ที่4บวก2คงที่10ที่2คือ3หน่วยที่3คือ9ร้อยที่4คือ4 3บวก9เป็น12บวก4เป็น16 16มาบวก2เป็น18ผมทวนใหม่อีกครั้งสูตรนี้10ที่2หน่วยที่3ร้อยที่4 3บวก8เป็น11 บวก4เป็น15น่ะเห็นไหมพี่น้องครับผมบวกผิดเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่10ที่2คือ3หน่วยที่3คือ9อ๋อมันหน่วยที่3พี่น้องครับ3มาบวก9เป็น12 12บวก4เป็น16มาบวก2เป็น18ถูกแล้วครับ ผมจุดเหลื่อมกันนิดนึงผมนึกว่าเป็น8มาดูสูตรที่6พี่น้องครับ10หน่วยล่างบวก110หน่วยที่4บวกด้วย7 10หน่วยล่างนะครับ6บวก1เป็น7 7บวก4เป็น11บวก7เป็น18บวก6เป็น24 24บวก7เป็น31ซ้ำแล้วครับ ผมทวนอีกรอบหนึ่งครับ6บวก1เป็น7 7บวก4เป็น11 11บวก7เป็น18 18บวก6เป็น24 24บวก7เป็น31ถูกต้องครับ ทีนี้มาดูสูตรสุดท้ายคือสูตรที่7 110หน่วยครั้งที่4บวกรหัส2 4บวก7เป็น1 1บวก6เป็น7 7บวก2เป็น9โอ้โหเลขซ้ำเยอะเลยครับ นี่คือดับบนทุกหลัก ถ้ามันดับเอาอยู่อย่างงวดที่ผ่านมา มาครับตัวที่เหลือแล้วครับทีนี้0ยังไม่มีใส่0ลงไป1มีแล้ว2ร้อยบนตัวเดียวของเรา2ไม่ดับพี่น้องครับอันนี้ดับบนทุกหลักนะ2 3ยังไม่มี4ยังไม่มี5ยังไม่มี6มีแล้ว7ยังไม่มีงวดนี้จะเหลือ6ตัว จะเหลือ6ตัวพี่น้องครับ ถ้า6ตัวนี้เอาอยู่นะ ถ้า6ตัวนี้เอาอยู่ ผมจะใช้เลขเด่นบน2สูตร นี่ครับที่ตัดกันเหลือ6ตัวเดียว งวดที่ผ่านมาเหลือ6ตัวเดียวแล้วผมไปชนชุดพี่ใหญ่ ชุดพี่ใหญ่ผิดไปสูตรหนึ่งชุดพี่ใหญ่มี3สูตรด้วยกัน แต่วันนี้พี่น้องครับ ผมจะรูดให้พี่น้องไปก่อนในนี้ แต่หลักร้อยของเรามันได้2ตัวเดียวนะงวดนี้เพราะฉะนั้นเมื่อในชุดโต๊ด ถ้าผมทำเป็นชุดโต๊ดพี่น้องสลับเอา2มาเป็นหลักร้อยแทน ประมาณนี้นะครับ มาครับผมจะจับเป็นคู่ชุดเหวี่ยงโต๊ดให้พี่น้องก่อนครับอันดับแรก เราจะได้อยู่30เท่าไหร่วะ30 35หรือ36เหวี่ยงเป็นชุดโต๊ดนะครับ ตัวแรกก็คือ023ไปเลยครับ023 024 025 027แล้วก็027ไปแล้ว034 035 035 036 036ไม่มีครับขออภัยโอ้ยลุงทัศน์เนาะมันเป็น037 036ไม่มีนะได้เขียนแล้วเขียนเลย037 045 047แล้วก็057ตัวสุดท้ายคือ057ต่อไปจะเปลี่ยนเป็นหลัก2นะครับ2 3 4 2 3 4 2 3 5 2 3 7 2 3 4 2 3 5 2 3 7 2 4 5แล้วก็2 4 7แล้วก็2 5 7 ต่อไปก็จะเป็นหลัก3 3 4 5 3 4 5 3 4 7 3 4 5 3 4 7 3 4 5 3 4 7แล้วก็3 5 7 3 5 7แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ4 5 7มา แล้วทีนี้ พี่น้องครับถ้ากรณี เลขวิ่งตัวเดียวของเรา มีพี่น้องคอมเมนต์มาถามเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ผมตรวจดูพี่น้องถามบอกว่าลง ร้อยบนหลักร้อยให้หน่อยครับว่า อ่ะ หัดลงให้แล้วนะครับถ้าพี่น้องที่ถามเข้ามาที่ยังดูอยู่นะครับ นี้ครับคือชุดแรกเลยที่ลุงทัศน์ลงครับ คือร้อยบนงวดนี้ตัดกันแล้วได้2ตัวเดียว ถ้ามันจะมานะเราได้2ตัวเดียว เพราะฉะนั้นตัวนี้ ตัวไหนมี2อยู่เอา2ไปใส่ข้างหน้า แล้วทีนี้พี่น้องครับความสำคัญมันจะมาอยู่ตรงจุดนี้อีกครับ อันนี้คือวิ่ง เลขแต้ม3ตัวบน ผลงานงวดที่ผ่านมาพี่น้องครับออกแต้ม1นะครับแต้ม3ตัวบนเนื่องจากสูตรนี้ผิด มันเลยได้แต้ม5ตัวเดียว วันนี้ผมเลยขยับสูตรที่มันผิด ให้มันเป็นตัวถูก ให้มันถูกให้มันเดินต่อนะเพื่อที่จะมาชนกับสูตรนี้ และงวดนี้ ชนออกมาแล้วครับสูตรนี้ถูกเดินต่อมาจากงวดที่ผ่านมาครับ สูตรนี้เดินต่องวดสูตรนี้ผิดมา สูตรนี้ผิดมานะ แต่เมื่อสองสูตรนี้ เนื่องด้วยสูตรนี้มันมี3แต้ม จากงวดที่ผ่านมานะครับนี่ได้3แต้มได้4 5 7วันนี้ผมขยับให้มันมาเป็น4แต้ม แล้วทีนี้ถ้า2สูตรนี้มาตัดกันมันจะได้ที่แต้ม3กับแต้ม6มาครับผมจะเอาแต้ม3กับแต้ม6มาตัดในนี้ แล้วถ้ามันติดในนี้ถ้าติด2ให้พี่น้องขยับ2มาไว้ข้างหน้าเพราะเราได้หลักร้อยคือเลข2ถ้ามันเดินต่อนะ มาครับแต้ม3ไปก่อนครับอันดับแรกแต้ม3เราได้แต้ม3กับแต้ม6นะ แต้ม3แต้ม3แต้ม3คือ2 4 7โหพี่น้องครับ2 4 7สวยมาก ดูที่2 4 7เข้าที่แต้ม3แต้ม3มีตัวเดียวใช่ไหมพี่น้องครับถ้าลุงทัศน์ดูผิดคอมเมนต์มาบอกด่วนนะ <coughs> แต้ม5แต้ม6แต้ม7แต้ม9แต้ม7แต้ม8แต้ม9แต้ม0แต้ม9แต้ม1แต้ม2แต้ม9แต้ม0แต้ม2แต้ม1แต้ม3แต้ม4แต้ม9แต้ม4แต้ม5แต้ม6โอเคพี่น้องครับถ้าเข้าแต้ม3ของเราที่2 4 7 2 4 7ขยับมาดูแต้ม6ครับ0 2 4ให้พี่น้องขยับมาเป็น2 4 0หรือ2 0 4ได้นะ เพราะหลักร้อยของเราเป็น2ก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็น2 4 0ประมาณนี้กับ2 0 4เข้าที่แต้ม6ตัวแรกคือ0 2 4ให้พี่น้องแยก ต่อไปครับ อีกตัวไหนที่ได้แต้ม7แต้ม9แต้ม7เอ้ยแต้ม6ครับขออภัยแต้ม8แต้ม9แต้ม0แต้ม9แต้ม1แต้ม2แต้ม9แต้ม0แต้ม2แต้ม1แต้ม4แต้ม2แต้ม4แต้ม5เอา แต้ม6โอ้โหตัวสุดท้ายเลย4 5 7ไม่มีหลักร้อยของ2ของเราพี่น้องครับ ถ้าสูตรนี้ถ้าตัวนี้ถ้าหลักร้อยของเราเข้ามันจะมาเข้าในชุดนี้นะครับสรุปตัวที่จะเน้นในนี้เน้นแค่2หางนี้เนื่องจากมันติด2อยู่ในหลักร้อยของเราพี่น้องครับ ถ้าวิ่งร้อยบนตัวเดียวของเราถ้าทำงานต่อนะ ถ้ามันทำงานต่อ มันได้ที่2ตัวเดียวพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมามันได้6ตัวเดียวและงวดก่อนนั้นได้9และงวดก่อนนั้นได้3 6 9ช่วงนี้มันจะชนตัวเดียวตลอดเลย2 4 7กับ2 4 0โอ้ตัวนี้ 27x พี่น้องครับมาผมจะให้หางเดียวคือตัวนี้แหละครับคือ247นะครับพี่น้องครับถ้าหางเดียววัดใจ2 4 7นี่ครับชุดนี้เลยพี่น้องครับ วัดใจไปเลยมา ลุ้นกันครับ2 4 7ที่จะฝากไว้ เข้าที่แต้ม3คือ2 4 7ตัวนี้พี่น้องครับ อ่ะจาก204ชอบตัวนี้และทีนี้ แล้วคลิปต่อไปพี่น้องครับผมจะเอาตัวนี้แหละ มันจะได้เลขอะไรมาตัด ถ้าสูตรนี้ของเราเดินนะเลขสวยอยู่นะครับพี่น้องครับเลขสวยอยู่นะ ถ้าวิ่งตัวเดียวของเราทำงานเมื่อมันตัดกันอย่างงวดที่ผ่านมานะ ทีเด็ดเลยงวดนี้ แล้วจะชนชุดพี่ใหญ่ด้วยครับโอเคไหมครับมาพี่น้องครับต่อเนื่องเลยนะติดตามไว้นะครับ คลิปต่อจากนี้ผมจะลงสูตรนี้แหละสดสดร้อนร้อนเลยจับชนเลยครับโอเคสำหรับสูตร ดับบนทุกหลักงวดที่ผ่านมา ไม่ทำให้เราผิดหวัง งวดนี้ขอให้เดินต่อ ทีเด็ดจะอยู่ที่ชุดนี้ครับฝากไว้ด้วยครับโอเคครับท้ายสุดและสุดท้ายแล้วครับก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์พี่น้องครับขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจพร้อมทั้งเสนอแนะพร้อมทั้งเสนอตัวเลขขอบพระคุณมากครับ ถ้าเรามีข้อมูลเยอะเราก็จะได้เปรียบพี่น้องครับ ไม่ต้องใช้หัวเดียวของลุงทัศน์หรอกครับพี่น้องมีตัวดีๆมาแชร์มาเสนอมาจอยกันครับ เอามาจอยกันครับ พี่น้องคนอื่นที่เข้ามาดูก็จะได้เห็นไปด้วย โอเคไหมครับ มาครับท้ายสุดนะครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับขอให้โชคดีนะครับ ลองแคปไว้หน่อยพี่น้องครับแคปไว้หน่อยนะ แคปไว้หน่อยครับ3 2 1แคป ฝั่งนี้มั่งเผื่อมันมองไม่ทัน เผื่อมันแคปไม่ได้3 2 1แคปโอเคครับพี่น้องครับ ขอให้โชคดีทุกคนครับวันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ